นี่ครับปีนหลังคาแล้วครับตอนนี้ นะ เพราะว่า เขาก็ต้องสร้างบ้านนะฮะ เลยมาถึงริมรั้วนะเพื่อ ขยายพื้นที่ แต่สายเคเบิลเราก็ทองแดงเราก็จะเกะกะฮะก็ต้องปีนหลังคากันบ้างนะ ก็ต้องใช้ เครื่องทุ่นแรงนะฮะยานเกาะ ค่อนข้างไวนะฮะพื้นที่ทางอาจ ทางบาราเคียนอันนี้เขาก็ขับรถได้ไวนะ เราก็ต้องพยายามทำหน้าที่นะ แน่นี่เรามีนี่นะมีจราจรด้วยนะ เอายามมายามมายามมา ยามมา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  มาโอ้ฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่ฮะเอา นี่ฮะเขาจะไป เมยนะ มาครับมาครับมาแล้วครับมาแล้วครับลูกพี่ พี่มาแล้วครับแล้วครับมาแล้วครับ เป็นมุมโค้งพอดีนะแล้วก็มีรถ ค่อนข้างนะครับหนาแน่นนะเพราะว่า ไปดีเมยนะฮะไปคลังสินค้านะฮะ ถ้า เมื่อก่อนจะยิ่งกว่านี้นะฮะ เอายามมายามมาลูกพี่ยามมาเลยยามมาเลย ยามมาเลย ครับ ให้เหงื่อออก มาตาม ขุนขนนะดีกว่ายากจนน้ำไหลออกทั้งตา โอเค เรามาระวังนะครับเรามาระวังทีมงาน มีกล้วยด้วยนะกล้วย เบรกก่อนนะครับมา เบรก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 รถไหลนะครับรถไหลครับโอเคโอเค โอเคครับโอเคครับโอเค โอ้การจราจรแน่นอนฮะหนาแน่นมากนะฮะ ทีมงานเราก็ต้องไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้โอ้โหดูครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ชักกระเยอะครับเบาเบาเบาลูกพี่เบาเดี๋ยวโดนหลังคาบ้านเขานะ ก็ นะฮะเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงฮะเพื่อตัดสายเคเบิล ตรงนี้ออกนะอันนี้ก็จะเป็น สายเคเบิลนะฮะแล้วก็ขนาด 300.4 นะฮะอันนี้ก็เป็นสายดำวายนะที่ไม่ใช่งาน เป็นสายทองแดงก็ต้องรื้อถอนออกนะฮะ ก็หนึ่งนะฮะลดพื้นที่บนเสาไฟฟ้าแล้วก็จัดระเบียบสายสื่อสารนะ เราให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่าด้วย ความระเบียบเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ด้านของพรบของ การใช้พื้นที่บนเสาไฟฟ้าของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะ เราก็ดำเนินนโยบายตาม เพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนด้วยนะในการใช้สัญจรนะแล้วก็ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ บ้านเมือง ครับผมที่แม่สอดครับนี่ที่แม่สอดอ้าวเยอะครับไป